นายกอนุทินได้ลงพื้นที่อ่างทองและอยุธยาครับติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและก็ขออภัยพี่น้องประชาชนที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากครับจะมีการเร่งรัดจ่ายเงินเยียวยาให้แก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบระยะยาวไม่ให้เกิดซ้ำซากครับกดหัวใจเลยครับแบบนี้นายกอนุทินยืนยันว่ารัฐบาลครับจะทำทุกวิถีทางในการบริหารจัดการน้ำให้ดีที่สุดครับปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดซ้ำซากและก็สร้างความทุกข์เรื้อรังให้กับประชาชนครับผ่านมารัฐบาลได้รับฟังเสียงสะท้อนจากชาวบ้านมาโดยตลอดมีการพยายามเร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุดครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนขอบคุณชาวนาและก็ชาวไร่ที่ยอมเสียสละพื้นที่ทำกินให้เป็นพื้นที่รับน้ำด้วยครับสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือนะครับนอกเหนือจากที่ได้รับช่วยเหลือไปแล้วจะดูแลเป็นรายเดือนและก็จะเร่งอนุมัติงบประมาณเพื่อช่วยลดความเดือดร้อนเรื่องเยียวยาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนจำเป็นเพราะว่าผู้ประสบภัยต่างๆต้องใช้จ่ายนะครับจะมีการเร่งประชุมครับเพื่อหาทางออกไม่ใช่การบรรเทานะแต่คือการแก้ไขปัญหาระยะยาวแบบเป็นระบบนะครับเพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากนอกจากนี้ครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำเหนือน้ำทะเลหนุนสูงมั่นใจว่าจะไม่ซ้ำรอยปีห้าสี่สำหรับชุมชนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาสิบเอ็ดชุมชนสามร้อยยี่สิบหลังคาเรือนก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามระดับน้ำอย่างต่อเนื่องพร้อมจัดจุดอพยพชั่วคราวเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่และก็การช่วยเหลือกรณีน้ำเอ่อล้นเข้าพื้นที่นะครับเรื่องของสถานการณ์น้ำตอนนี้ทุกหน่วยงานทำกันอย่างเต็มที่นะครับแต่ท่านนายกเน้นย้ำอย่างหนึ่งก็คือไม่อยากให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากจะมีการแก้ไขปัญหาระยะยาวเราต้องติดตามดูกันต่อกดหัวใจให้หน่อยครับ